สวัสดีครับ นายแพทย์ธีรวัฒน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องการใช้ยาแก้ปวดที่ถูกต้องนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยพูดเรื่องว่ายาแก้ปวดเนี่ย เราใช้บรรเทาอาการปวดใน ระดับไหนบ้างนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงวิธีการใช้ยาแก้ปวดที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าเป็น อาการปวดที่อยู่ในหมวดของอาการปวดทั่วไปนะครับ เช่น ปวดหัว ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดแผลผ่าตัด หรือแผลปวดอวัยวะภายในนะครับ ยาแก้ปวดกลุ่มแรกที่ได้พูดไปก็คือปวดน้อยๆเนี่ยเราจะใช้พาราเซตามอลนะครับ พาราเซตามอลเนี่ยมันเป็นยาที่ใช้มาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ ใช้มานานนะครับ ข้อที่ ดีของมันก็คือว่ามันเนี่ย ไม่มีอาการกัดกระเพาะนะครับ แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นยาแก้ปวดที่มีผลต่อร่างกายส่วนอื่นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากมันไปออกฤทธิ์ที่ศูนย์การควบคุมการปวด บริเวณสมองโดยตรงนะครับ แล้วก็ไม่ง่วงไม่มีอาการคลื่นไส้ให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ยาพาราเซตามอลเนี่ย เป็นยาที่ใช้แก้ปวดได้หลากหลายนะครับ แล้ว ข้อดีของมันข้อหนึ่งก็คือว่าสามารถลดไข้ได้ด้วยนะครับ หนึ่งก็คือแก้ปวด ได้ลดไข้ได้ด้วยนะครับ แก้ปวดได้ สี่ถึงหก ชั่วโมง และผลข้างเคียงต่ออวัยวะต่างๆเนี่ย น้อยนะครับ แต่มีข้อพึงระวังก็คือว่าถึงแม้มันไม่มีผลต่อกระเพาะก็ตามนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยบางคนว่าพาราเซตามอลกินแล้วแสบท้อง อันนี้ไม่จริงนะครับ พาราเซตามอลไม่ได้มีผลต่อกระเพาะนะครับ แต่ว่ามีผลต่อ ตับได้นะครับ ถ้าเราใช้ในปริมาณสูงและติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ แต่ถามว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังกว่ากัน ถ้าเทียบกับการที่ใช้ติดต่อกันนานๆ กับการใช้ ครั้งละปริมาณสูงๆเนี่ย การใช้ครั้งละปริมาณสูงๆต่อวันเนี่ย ต้องระวังมากกว่าการที่ใช้น้อยๆแต่ว่าใช้ติดต่อกันนานๆนะครับ เช่นถ้าเกิดเราใช้วันหนึ่ง สิบยี่สิบ เม็ดเลยอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้จะวันสองวันเนี่ยก็น่ากลัวกว่าที่เราใช้ วันวันละเม็ดสองเม็ดแต่ติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อย่างเงี้ยจะน่ากลัวน้อยกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อพึงระวังนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการทางด้านตับอักเสบหรือโรคตับนะครับที่เป็นเยอะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เป็น ข้อที่ต้องพึงระวังของยากลุ่มพาราเซตามอลนะครับ ซึ่งเราก็ใช้หลากหลายแก้ปวดแทบทุกอย่างครับ บางทีมันเป็นผสมกับยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ อย่างเช่น พาราเซตามอลเนี่ยไปผสมกับ ยาคลายคลายกล้ามเนื้อบางตัวนะครับ พอรวมกันเนี่ยอย่างเช่นออเฟนาดีนนะครับทอยโพลิโซนนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อยี่ห้อครับพวกยี่ห้อนอจีซิกอะไรเงี้ยนะครับทอเรนต์นะครับก็มันก็จะมีองค์ประกอบของพาราเซตามอลอยู่ข้างในด้วย เพราะฉะนั้นเวลาทานยาในกลุ่มคลายกล้ามเนื้อเนี่ยต้องดูองค์ประกอบของยาดีๆว่าเอ๊ะจริงๆเรากินยาพาราซ้ำสอง สองเด้งหรือเปล่าเพราะว่ากินพาราธรรมดาด้วยแล้วไปกินยาพาราที่อยู่ในองค์ประกอบร่วมกับยาคลายกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คเช็คซองยาดีๆนะครับ อันที่สองก็คือ ยาแก้ปวดกลุ่ม เขาเรียกว่า เอ็นเซด หรือว่ายา ลดอาการอักเสบนะครับกลุ่มนี้ก็ใช้ในการแก้ปวดที่ไม่รุนแรงเหมือนกับกลุ่มแรกนะครับ ยาแก้ปวด เอ็นเซด เนี่ยมันเป็นกลุ่มยาที่เขาเรียกว่ายาแก้อักเสบหรือยาต้านการอักเสบนะครับ กลุ่มนี้ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับคนละแบบกันนะครับ ตัวมันเนี่ยมักจะลงท้ายด้วยคำว่าเฟนหรือ เส้นนะครับหรือว่าฟีแนก หรือว่าลงท้ายคำว่าแคมนะครับหรือว่าลงท้ายด้วยคำว่าสิบก็ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ไอบูโปรเฟนนะครับนาโปรเซนนะครับ เมล็อกซิแคมนะครับไพร็อกซิแคมนะครับไดโคฟีแนกลงท้ายด้วยแนกนะครับหรือเซเลคอกซิบลงท้ายด้วยสิบนะครับเออร์โตลิคอกซิบลงท้ายคำว่าสิบเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้มันจะมี นามสกุลของยาเนี่ยอยู่เยอะนะครับแต่ว่ามันรวมแล้วเป็นกลุ่มเดียวกันแหละครับ กลุ่มนี้เป็นเป็นกลุ่มที่ต้องพูดว่าแก้ปวดได้แรงกว่าพาราเซตามอลนะครับ แต่มีข้อที่ต้องระวังมากๆเนี่ยอยู่ สองข้อครับก็คือหนึ่ง มันมีฤทธิ์ต่อกระเพาะนะครับก็คือมันกัดกระเพาะนะครับพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากใช้จริงๆและเป็นโรคกระเพาะเนี่ย ก็ควรจะบอกคุณหมอว่าเราทานยาโรคกระเพาะควบคู่กันด้วยได้ไหมนะครับ เพื่อกันไว้เลยตั้งแต่ต้นนะครับ อันที่สองคือว่าตัวมันเนี่ยถ้าทานในปริมาณมากเกินหรือผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องคอยเช็คค่าไตด้วยนะครับเพราะว่าในกรณีที่ใช้ประมาณเยอะมากๆหรือผู้ป่วยเนี่ยมีพื้นฐานเป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ค่าไตเนี่ย สูงขึ้นหรือว่าไตเสื่อมมากขึ้นได้ชั่วคราวนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้สั้นๆหรือว่า ใช้แล้วต้องคอยดูค่าไตว่ามัน มีการเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือรีบใช้ให้สั้นที่สุดแล้วก็รีบหยุดนะครับแล้วก็สามารถป้องกันประเด็นนี้ได้โดยพยายามทานให้น้อยและทานให้สั้นที่สุดนะครับแล้วก็พยายาม ดื่มน้ำเยอะๆนะครับช่วงที่รับประทานยากลุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยในยาแก้ปวดที่ใช้หลากหลายมากครับยาเจอโดยมากเนี่ยจะเจอในยาแก้ปวดเข่านะครับ แก้ปวดเส้นเอ็นนะครับหรือว่าปวดไมเกรนเนี่ยก็เจอบ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นยากลุ่มที่สอง ต่อมาเราก็เถิบมาที่ยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์ แก้ปวดปานกลางนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนอ่อนๆนะครับก็ยาที่เราใช้ในปัจจุบันในท้องตลาดก็คือกลุ่ม ที่เราเรียกว่าโคเดอีนหรือว่าทรามาดอลนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันเป็นยาที่แก้ปวดโดยที่ ออกฤทธิ์ประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ตัวรูปแบบของยาเนี่ยมันอาจจะไปผสมกับยาพาราเซตามอลก็ได้นะครับอย่างเช่นที่เจอบ่อยก็คือเอาพาราเซตามอลเนี่ยมาบวกกับโคเดอีนนะครับแล้วก็ แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อนะครับของมันนะครับเช่นพวก พวกยากลุ่มอัลตราเซตดูโอเซตพวกนี้นะครับ หรือว่าเอาพาราเซตามอลเนี่ยมาบวกกับ ทรามาดอลเนี่ยก็ ก็จะมีชื่อยี่ห้อของมันเหมือนกันนะครับ หรือจะกิน ตัวยากลุ่มนี้แบบเพียวๆโดยที่ไม่ต้องใช้พาราเซตามอลร่วมด้วยก็มีนะครับอย่างทรามาดอลเนี่ยยามันก็จะชื่อว่าทรามอลเป็นยาเม็ดนะครับ คราวนี้ยากลุ่มนี้มันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างแก้ปวดได้ได้แรงกว่าสองกลุ่มแรกนะครับแต่มันไม่มี ฤทธิ์ในการแก้อักเสบในโรคที่มีการอักเสบสูงๆครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างถ้าเราเป็นทอนซิลอักเสบเนี่ยกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลดอาการอักเสบ ที่ทำให้ปวดจากโรคทอนซิลด้วยนะครับ หรือเป็นอาการอักเสบที่มันเกิดจาก เช่น อาการอักเสบที่เกิดจาก การอักเสบเช่นพวกเกาต์นะครับที่มันมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ย ยากลุ่มนี้มันไม่มีฤทธิ์ในการแก้อักเสบเพราะฉะนั้นมันก็จะได้แค่แก้ปวดบรรเทาอาการปวดเฉยๆนะครับไม่เหมาะที่จะเลือกกับ กลุ่มที่โรคที่มีอาการอักเสบร่วมด้วยนะครับ คราวนี้กลุ่มนี้ข้อดีก็คือว่า มันไม่กัดกระเพาะนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยมีผลต่อตับไตนะครับ ออกฤทธิ์ได้ยาวพอสมควรแล้วก็ กินได้ค่อนข้าง ติดต่อกันได้นานนะครับ ข้อเสียคือหนึ่งคือต้องระวังการติด การใช้ยาประเภทนี้เนื่องจากมันเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนอ่อนๆนะครับ เรื่องนี้ต้องสำคัญมากคือระวังใช้ติดต่อกันแล้วจะติดยาได้นะครับที่สองก็คือว่า ตัวยาเนี่ยมักจะมีอาการคลื่นไส้นะครับแล้วก็ อาจจะมีท้องผูกได้นะครับ ก็เป็นจุดที่ต้องระวังของยากลุ่มนี้นะครับ อันที่สามก็คือ ยากลุ่มแก้ปวดรุนแรงนะครับ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีครับ พวกนี้ก็คือพวกมอร์ฟีนหรือเฟนตานิลนะครับ พวกนี้เนี่ยก็เป็นยาที่คล้ายๆกลุ่มที่สองเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันออกฤทธิ์จริงๆออกฤทธิ์ในตามตำแหน่งของ จุดที่ออกฤทธิ์นะคือหรือเขาเรียกว่า receptor เนี่ย ในทางการแพทย์ก็คือว่า สารเคมีที่ออกฤทธิ์เนี่ยมันเป็นสารเคมีเดียวกับแบบที่สองเลย เพียงแต่ว่ามันออกฤทธิ์รุนแรงกว่าเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น มันก็จะเหมือนกลุ่มที่สองเลยก็คือแก้ปวดได้รุนแรงกว่านะครับ ไม่กัดกระเพาะ ไม่ค่อยทำให้เกิดปัญหาโรคตับโรคไตนะครับ แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการติดเนี่ยสูงกว่านะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้ได้เยอะกว่า แล้วก็อาจจะมีอาการหลอนนะครับ การง่วงซึม ได้เยอะถ้าใช้ในปริมาณสูง แล้วก็ท้องผูกมากกว่านะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อที่ แยกการใช้งานของยาแก้ปวดชนิดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องยาแก้ปวดที่ใช้ในการปวดเส้นประสาทโดยเฉพาะนะครับ มีอะไรบ้าง ขอบคุณครับ